มีญาติธรรม ถามมาว่า โยมเลิกเหล้ามา20 ปี ทีนี้พอได้มาเจอครูบาอาจารย์ ถูกจริตนิสัยเห็นพระท่านประพฤติปฏิบัติดี ก็เลยจิตใจก็เลยกลับมาชุ่มเย็นเหมือนเดิมมีความสุขมีชีวิตชีวา แต่พอมีข่าวสีกากอบ ก็เลยทำให้สามีหรือที่บ้านเกิดความกังวล ก็เลยขัดก็เลยไม่ได้ส่งเสริมให้เข้าวัด ให้มาวัดเหมือนเดิม โยมก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์นะคนที่เคยมาวัดไม่ได้มาเป็นทุกข์นะ คนที่เคยมาใส่บาตรไม่ได้ใส่มันก็เป็นทุกข์มากนะเหมือนนางวิสาขาไปแต่งงานกับ ครอบครัวของสัญชัยนะ พอนางวิสาขา ไม่ได้เข้าวัดไม่ได้ทำบุญเป็นทุกข์มากนะ โยมที่ว่าก็เหมือนกับเป็นทุกข์เหมือนกัน พอเป็นทุกข์เสร็จอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมก็เลยกลับมากินเหล้าเหมือนเดิม ทั้งเลิกมา20 ปี ก็เลยถามว่าจะทำยังไงดีโยมจึงจะเลิกกินเหล้าได้ เหล้านี่มันเป็น อบายมุขเป็นทางแห่งความเสื่อม แต่ว่าเหล้านี่ถ้ามันกินแล้วมันติดนี่มันไม่ใช่ของง่ายๆนะ บุหรี่ก็ดีเหล้าก็ดี เราเห็นหลวงปู่แหวนสุจินโนไหมหลวงปู่มั่น ท่านก็สูบบุหรี่นะครับ ขนาดว่าท่านเป็นอรหันต์แล้ว ไม่ติดไม่ยึดแล้วแต่ว่า ความเคยชินยังคงอยู่นะครับ หลวงปู่แหวนก็ยังต้องสูบบุหรี่อยู่ หลวงปู่มั่นก็ยังต้องสูบบุหรี่อยู่แต่ไม่ได้ติดนะครับ แต่ไม่ได้ติดแต่มันเคยชินนะ นับภาษาอะไรเราคนธรรมดาเนี่ยเราคนธรรมดา ที่ยัง มีกิเลสอยู่ ถ้าเราเริ่มที่จะกินเหล้า กลับมากินเหล้าสูบบุหรี่หรือกินเหล้านี่โอ้ยมันไม่ใช่ของง่ายหรอกที่เราจะเลิกได้นะ ถ้างั้นเราก็เพิ่นก็เลยให้เราสมาทานศีลห้า อย่างน้อยศีลห้าไม่ได้ทุกวัน เราก็ให้ได้วันพระ8 ค่ำบ้าง15 ค่ำบ้างก็ดี เพราะว่าพวกอบายมุข พวกเหล้าทั้งหลายนี่ มันเข้าง่ายแต่มันออกยากนะครับไม่ใช่ง่าย พระพุทธเจ้าก็เลยให้เป็นศีล ให้เป็นวินัยเลยห้ามเลย ไม่ได้ว่าควรทำหรือว่าเป็นคำเทศนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเลยนะ ถ้าเป็นโทษก็คือต้องขังคุกไม่ให้เขาประหารชีวิตเลยนะ เพราะว่ามันถ้ามันติดไปแล้วมันกินไปแล้วนี่มันเคยตัวนะ ดูพระอรหันต์เถอะท่านก็ไม่ติดไม่ยึดแล้วแต่ท่านก็ยังต้องสูบบุหรี่อยู่เพราะว่ามัน ธาตุขันธ์มันเรียกร้อง มันเคยชินนะครับ แต่ไม่ติดนะครับแต่นี่แหละหลวงพี่เห็นตัวอย่างนั่นแหละก็เลยโอ้น่ากลัวมากเลย ฉะนั้นเราต้องสมาทานวันพระ8 ค่ำบ้าง15 ค่ำบ้าง อย่างน้อยที่เราได้สมาทานศีลนะ ศีลที่เราสมาทานมันทำให้เราจิตใจชุ่มเย็น ความชุ่มเย็นของการรักษาศีลข้อที่1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อที่2ไม่ลักขโมยข้อที่3ไม่ประพฤติผิดในกามรักเดียวใจเดียว ข้อที่4ไม่ดื่มสุราเมรัยข้อที่5ไม่ดื่มสุราเมรัยข้อที่4ไม่พูดเท็จเนาะ ข้อที่5ก็ไม่ดื่มสุราเมรัยหรือถ้าเราไม่ได้จริงๆแล้วก็เอาสัก4ข้อก็ได้ ไม่ได้นี่ก็เอาสัก3ข้อก็ได้2ข้อก็ได้1ข้อก็ได้ ขอให้ได้สักข้อนะ ถ้าหนักหนาเรื่องสุรามากก็สมาทาน ไม่ดื่มสุราตลอดระยะเวลา7วัน15วันเพิ่มระยะเวลาไปเรื่อยพอเราเห็นผลของการที่เราไม่ดื่มสุราแล้วเราก็เพิ่มระยะเวลาไปเรื่อย เพราะว่ามันเป็นอบายมุขเหมือนที่ท่านบอกว่าผีที่1ชอบสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารผีที่2ชอบเที่ยวยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตนผีที่3ชอบดูการละเล่นไม่ละเว้นบาขับละครโขนผีที่4คบคนชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตาแผ่นดินผีที่5ชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลสิ้น ผีที่6เกลียดค้านการทำกินมีทั้งสิ้น6ผีอับรีเอ่ย เขาจึงเรียกว่าผีนะเพราะมันน่ากลัวมากนะ ฉะนั้นถ้าเราได้รักษาศีลที่เรารักษาแหละมันจะรู้สึกว่าโอ้เราเคยเห็นโทษของการดื่มสุรามาก่อน ว่าเป็นโทษอย่างนี้1 2 3 4แต่วันนี้เรารักษาศีลได้ เราไม่ดื่มสุราได้เอ๊ะมันดีมันไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องมีเรื่องไม่ต้องเสียตังค์ ความสุขในการที่เราได้รักษาเนี่ย มันจะดึงใจให้เรามีความสุขเย็นใจพูดง่ายๆ ยิ่งเราได้มาใส่บาตร เราได้ใส่บาตรบ้างไม่งั้นก็สวดมนต์ไหว้พระ คือหาความสุขแทนดื่มสุราพูดง่ายๆได้เห็นตัดใจการดื่มสุราด้วยแล้วก็หาความสุขจากการ ไหว้พระสวดมนต์ ไปฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างอื่นมันมีกิจกรรมอย่างอื่นเยอะแม่งก็รดน้ำต้นไม้แม่งก็ไปเดินเล่นเอ็กซ์ไซส์อะไรพวกนี้ เอาไปเอามาเดี๋ยวมันก็ลืมไปเองแหละ พอเราไม่ไปต่อไม่ไปเติมไฟถ้ามัน ไม่ได้มีเชื้อ พอเราไม่ได้มีเชื้อไม่ได้ใส่เชื้อไม่ได้เติมเชื้อไปท้ายสุดมันก็มอดม้วยไปเองนะ เอาเนาะลองพิจารณาดูเด้อ